ในที่สุดผมก็ได้มันมาแล้ว โอ้ Easter egg seed ของ rare นะครับ ราคาอาจจะไม่แรง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องสะสมครับ ปลูกเลยแล้วกัน มา และคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังตามหาสัตว์เลี้ยงหรือว่า ไอ ดี Candy Blossom รวมไปถึงกด game pass ใน map ต่างๆ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะ ผมจะใส่ลิงก์ Nemo Shop ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำต้นใหญ่ๆดีกว่า ถ้าไม่โตผมจะตัดทิ้งนะครับ จะตัดทิ้งปลูกจนกว่ามันจะโตนะ จะทำให้มันโตแล้วผมจะทำไข่ยักษ์ไปเลย ต้นนี้ <laughs> ต้นนี้ถือว่าไม่โตนะครับ เพราะว่าน้องมีขนาดที่เล็กมาก เราต้องปลูกให้มันได้โตๆนะ กรรไกรผมมีเก้าสิบอ่ะ มา มาดูกันผมปลูกกี่รอบถึงจะโตมา อ่า โตขึ้นมา นิดหน่อย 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 ถือว่ามองเห็นลางๆ มองเห็นลางๆ และโตขึ้นมานิดหน่อย ผมต้องใส่สปริงเกอร์ช่วยไหม อืม เฮ้ย โอ้ ครั้งที่สาม สูงขึ้นเยอะ อืม ยังไม่พอใจ เอาใหม่ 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 รอบนี้เดี๋ยวผมช่วยวางสปริงเกอร์ดีกว่า เผื่อมันมีผลนะครับ เผื่อนะ <laughs> มารอบนี้เดี๋ยววางสปริงเกอร์ช่วยดีกว่า เอาเป็น Advanced นะครับ Basic Godly อ่ะ ผมใส่ Master ด้วยดีกว่า อ่ะ มา เผื่อต้นมันโตโต สูตรไหนเหรอ <laughs> สูตรมโน <laughs> มา ขอแบบสูงเสียดฟ้า โอ้ เห็นขนาดก็ไม่น่ารักแล้วนะครับ ไม่เอานะครับ เล็กไป เก็บใหม่ วางใหม่ อืม โอกาสที่มันจะโตคือน้อยมากเลยนะ อารมณ์เหมือนเราปลูกมะเขือเทศนะครับ อารมณ์เดียวกัน ผมอยากให้มันโตโตอ่ะ มันต้องโตดิ อุ้ย อืม เอาใหม่ ขออีกรอบ กรรไกรเราเยอะครับ ไม่ต้องห่วง ผมอยากให้มันสูงเท่าต้นดอกกุหลาบอ่ะ เอาออก อุ้ย รอบนี้ได้สีฟ้า อยากได้อะไรที่โตโต เล็กๆไม่ ใหญ่ๆ เอา ยังไม่ผ่านครับ กรรไกรเราเยอะครับ มีเป็นร้อย ไม่ต้องห่วง มีเป็นร้อยก็จะหมดวันนี้แหละ <laughs> มีเป็นร้อย หมดได้เหมือนกัน ไม่ผ่าน อืม สีน้ำเงินเนี่ยสวยนะ มันยังไม่ผ่านนะ ไม่ได้ โอกาสที่มันจะโตคือน้อยมากนะครับ โอ้ สูงอยู่นะต้นเนี้ย มันต้องมีสักต้นแหละว่าที่เป็นของเราวะ มาดิ ดวงผมจะมีไหม รอบนี้ได้ โอ้โห เอาใหม่ อืม เอาดิ เอาให้กรรไกรหมดไปเลย ไม่ได้ไม่ยอมอ่ะ เอาดิ มา วัดกันดิ กรรไกรเจ็ดสิบเนี่ย อู้ <laughs> ได้แล้วครับ ผมได้แล้ว โอ้โห <laughs> ได้แล้วครับ ผมเอาต้นนี้แหละ ผมพอแล้ว เออ โอ้ <laughs> เออ สโลแกนของเราว่าไงครับ เล็กๆไม่ ใหญ่ๆ เอา เออ ตามสโลแกนของเรานะครับ ต่อมาผมก็จะทำการวางน้องแมวนะครับ มาวัดดวงกับน้องแมวมา โอเค วางไปครับ แปดตัว อุ้ยแมวเหลือเยอะจังอะ แมวผมก็เหลือเยอะเกินไป ส่งคืนสตีเว่นหน่อย ติ๊บ เอาไป ขายทิ้ง โอ้ สามล้านเลยนะตัวหนึ่งอะ โอ้ หาได้ หาจนเจออะ <laughs> รีจนเจอนะ เอ้า ผมเก็บมาแล้วเหรอ นี่ไง อ่ะ มันติดมือมา อ่ะ เก็บมาสองผลเลย ปึ๊บ โอเค นี่นะครับ Easter egg เออ มันจะเป็นผลไข่ครับ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย น้ำหนักสามกิโลนะครับ ไม่ได้ติด buff อะไรเลย ราคาเท่าไหร่ ไหนดูดิ สามกิโล สามพันครับ <laughs> ราคาถูกไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นของ rare ครับ มันเป็นของ rare เน้นที่ rare นะครับ เราไม่ได้เน้นที่แพง อุ้ยโดนนะเนี่ย อ่ะ เอาเลยแล้วกัน มา สวยครับ มา Easter egg เบิ่มเบิ่ม มามา รอรับชมผลงาน ใช้สูตรนี้ก็พอแล้วนะครับ Easter egg เราไม่ต้องไปใช้สูตรอะไรเยอะหรอก สปริงเกอร์ bug ก่อน ทำไมไม่ขึ้นหยดน้ำเลย bug หรือเปล่า ไม่ bug นะครับ เวลายังเดินอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูผลงาน มา โอ้โห เดินผ่านมะเขือเทศทีไรแม่งแหลกตลอดเลยนะ <laughs> เห็นกระจุกเล็กๆตรงนี้ห้าร้อยต้นเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย <laughs> อืม ไอตัวนี้เล็กหรือเปล่าเนี่ย ถ้าสูตรนี้ไม่โตผมจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะ ขอทดสอบสูตรนี้ไปก่อน แต่ผมคิดว่าน่าจะโตแหละ ด้านบนด้านบนมาแล้วมาแล้วด้านบนมาแล้ว นี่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 โอ้โห เบิ่มเบิ่มผลนี้น่าจะเบิ่มเบิ่มนะครับ โอ้ ดูจากส่วนหัวแล้ว น่าจะเป็นโกหรือเปล่า อ่า มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง โอ้ เบิ่มแน่นอนผลนี้ <laughs> รอดูรอดู นี่เป็นขนาดปกติของมันนะครับ และนี่คือไข่ยักษ์ <laughs> ปกติอีเต้งมันจะอยู่ที่สามกิโลนะครับ มันก็จะเท่าๆนี้แหละอีเต้งอะลูกพอๆกับมะเขือเทศนะครับ มาแล้วครับ ลูกนี้ใหญ่สุดครับ โอ้โห ไอ้ผลนี้ใหญ่สุดครับ นี่ มาแล้วครับ ที่ใหญ่ของเรามาแล้วอ่ะฮะ อ่ะ พอใจแล้ว แต่ว่าเราต้องมาลุ้นตัวกลางอีกหนึ่งทีนะครับ ว่าจะโตแค่ไหน ไอ้บนนี่คือใหญ่สุดแน่นอนตัวนี้ โอ้โห ไอตัวนี้ใหญ่มาก อ่าได้แล้วได้แล้วผมเห็นไข่ฟองนี้แล้วผมรู้สึกตังหงิดใจยังไงไม่รู้ คือเพื่อนเขาโตหมดนะข้างบนก็โตข้างล่างก็โต มันมีไอ้ตรงกลางตัวเดียวตอนเนี้ย ที่ทำผมไม่สบายใจตอนเนี้ยผมรู้สึกยังไงไม่รู้ตอนเนี้ยมันจะทำเพื่อนซวยไปด้วยทั้งแผงนะเนี่ยผมว่าผมขอทำใหม่แล้วกันเอาเป็นว่าผมจะเก็บผลสีเขียวไว้ผลเดียว หนึ่งสองสามผมจะออกให้หมดเลยอ่าโตแล้วโตแล้วโตแล้วโอเค พร้อมพร้อมพร้อม โอ้พายุโอ้เต็มป่ามะเขือเทศเลย โอ้ ด้านหลังไม่มานะครับ เอาเลยครับน้องเหมียว เอาเลยครับ วัดก่อนโอ้เป๊ะครับมา บึ้ม Easter egg บึ้มบึ้มมา บึ้มครับ Easter egg บึ้มไม่บึ้ม บึ้มไหม บึ้ม อ้าว เดี๋ยวนะ เวลาไม่พอเหรอหรือว่าได้แค่นี้ ได้แค่นี้เหรอจะเปลืองสปริงเกอร์เกินไปแล้วนะสวยตัวนี้นอนพอดีเป๊ะโอ้เป๊ะเลยครับตัวนี้เป๊ะเลย โอเค มา วัดกันอีกสักรอบดิรอบสุดท้ายแล้ว ได้เท่าข้างบนอีกสักผลก็น่าจะภูมิใจแล้วแหละเดินไปอีกข้างหน้าเดินไปข้างหน้า สิบเก้าหันหลังมา ซ้ายขวาซ้ายหันหลังไป เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละน้องอย่าหยุด stop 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 สวยเลยครับ มา สาม สอง หนึ่ง Easter egg <laughs> คุ้มแล้วครับ หมดสปริงเกอร์ไปตั้งสามสี่อันนะได้สองฟองพอแล้วไม่เอาอีกแล้ว <laughs>